ใครสั่งใครสอนอะไร ไม่อยากจะฟังเท่าไหรบางอย่างก็เถียงเป็นไฟ ใครขัดใจไม่ชอบแหละเมื่อไรที่ฮึดจะทำก็อยากจะทำทุกสิ่ง ยิ่งห้ามยิ่งยุจริงๆ ใครขัดใจไม่ชอบแหละ
อาจบาดเจ็บได้เสมอคุณเธอไม่เข็ดเลย
No matter how far back you go, we've never seen anything quite like this.
รู้กันดีตัวอย่างยังมีให้ดู ยิ่งอยากจะเห็นจะดูลอง
Who will be remembered when the last chapter is written?
รักใครๆไม่เหมาะไม่ควรเท่าไรยิ่งอยากจะทุ่มลงไป
It's the NBA Finals you love, like we've never seen them before. Watch the NBA Finals live.
จริงคนเราก็เป็นเหมือนอะไรที่ดื้อรั้น เกี่ยวกับความดันคนเรามีสูงและมีต่ำแต่ความดันของเรา
ไม่ต้องรอทำกับข้าวเสร็จก็ได้ คุณครูคะ คุณครูอยากดูแป้งทำอาหารไหมคะ
ก็ดีนะครับเผื่อจะช่วยแป้งหยิบจับอะไรบ้าง
คุณครูคะ
แต่คุณครูมาเป็นแขกนะคะ
แป้ง
จะให้เข้าไปช่วยในครัวจริงๆเหรอคะ
ก็ดีนะครับเผื่อจะช่วยแป้งหยิบจับอะไรบ้าง
อุ้ยแต่คุณครูมาเป็นแขกนะคะ จะให้เข้าไปช่วยในครัวจริงๆเหรอคะ
นั่นสิจ๊ะพี่หญิงว่าคุณครูเข้าไปรอในบ้านดีกว่าค่ะพี่หญิงเหรอจ๊ะ แป้งเนี่ยเขาอยากจะโชว์ฝีมือทำอาหารให้เจ้านายดูค่ะ
จริงคนเราก็เป็นเหมือนอะไรที่ดื้อรั้น เกี่ยวกับความดันคนเรามีสูงและมีต่ำแต่ความดันของเรารุนแรงเกี่ยวกับความดันในใจบางคนมันมีอยู่ข้างๆคู่ขอเพียงได้เถียงกับเขาสักคำ